ณ ป่า ณ กลางป่าใหญ่แห่งหนึ่งได้มีลิงและค้างคาวอาศัยอยู่ในป่าเดียวกันทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน มาอยู่วันหนึ่งเจ้าลิงก็เกิดอยากจะมีแขนขาสั้นเหมือนกับค้างคาวบ้าง มันจึงถามค้างคาวไปว่า ทำไมแขนขาของเจ้านั้นมันจึงได้สั้นนัก เจ้าค้างคาวรู้สึกประหลาดใจมากที่เจ้าลิงถามเช่นนั้นมันจึงตอบกลับไปว่า สงสัยคงเป็นเพราะว่าข้าต้องนอนห้อยหัวเกร็งขาแขนขาทุกวันล่ะมั้ง แขนขาของข้าถึงได้สั้นแบบนี้ เจ้าอยากจะลองทำแบบข้าดูไหมล่ะ เมื่อเจ้าลิงก็ได้ยินเช่นนั้น มันจึงลองนอนห้อยหัวเหมือนอย่างค้างคาวทำบ้างแต่เพียงแค่เวลาไม่นานนักเจ้าจอมลูกเหลาก็เลือดลมเหวแล้วก็เสียชีวิตในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนเป็นอยู่
อ่าปรบมือให้น้องค่ะ